เอาไก่ป่าไม่ใส่นอนอ โอ้มาเบิ่งไก่ป่าพี่น้อง ไก่เมทั้งคู่เลย โอ้ ออกมาจากป่าย่างบ่นี่ คือป่ามันบุพอมาจากป่าย่างนี่แหละ โอ้มยางไปทางพี่เบิ้ง ยางไปในทาง ให้มันออกมาพี่ โอมยางไปทางเด้อยางตรงไปเลย ไปเลยครับ ไก่ป่าพี่น้องไก่ป่าพญาเล ตรงไปเลยครับยางตรงไปเลย โอ้ โอ้คุณครับพี่น้อง เห็นป่ะครับ บ่ต้องไปบ่ต้องไปอะไรมันมันบินมันบินมันบินเร็วตัวไก่ป่า
อะไรเนื้อมันสิยางวนมาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอสิเกาะไปโอ้ตัวบอกไง
ถ้ามีหนังติกก็ยิงมันบ่ตายคือเก่า
ยิงบ่ได้ดอกมันต้องใส่กันเป็นเอาเอาไว้มันขยายพันธุ์แต่พอพอยัน พอยันมันไปดอกเขาไปกินมันไหม หรือว่าห้างมันอยู่นี่ป่ะตัวผูบ่มีเลยเพราะว่า โอ้มีหอดควายปลาอีกพี่น้อง
โอ้มึงมันบิด
บรรยากาศธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะหายมันบินมาใส่น้ำ
แม่นบ่นะเสียงบิน
ใส่
โอ้บ่แม่นนก เอาไปเขาปลายางไปแล้วแม่นบ่
เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้เห็นมองตรงนี้มันบินเลย
เอ้าหายละ หายแล้วนะ ไอ้ยะ แม่บ่งามงามพี่น้อง
มันบินไปไกลทำไมผมบินไปปลายยางคุณเลย
มันบินสูง
บินมันนกเลย
พ่อก็ลืมเนี่ย ไปย่างไงนะ
แม่นบินไปปลายยางนี่
มันอยู่นี่แหละ เอ้ยซุ่มกล่องไว้ให้เห็นบ่น้องพี่น้องเนาะ ไก่ป่าออกมาหากินแม่งอยู่ในงานน่ะ
มอ
แต่ว่าต่ออะไรวะเนาะเนาะไก่ป่าแบบนี้ต่ออะไรได้ไก่ป่าตัวแม่มันต่ออะไรวะพี่น้อง ไอ้ยะธรรมชาติครับผม มาแต่ยามหลอบเนาะเนาะมาโผล่ไก่ป่าครับผม
บินพูนบินไปปลายยางเลย
อยู่ป่าย่างนี่แหละ ป่าย่างที่หล่อนี่ อุ้ยเจ็บตีนเดียวเลย เบิ่งก้อนหิน โอ้โห
ก่อนหินไรอะ
หินก็มีหินก้อนนี้ใหญ่หาขัวว่าปอดมันเนี่ยพี่น้อง เอ้ย ไก่ป่าโฟแน่บ่ทันเลยหำ สองโต้แม่นบ่
บินมันบินมันนกกุ้งกันอยู่วะ
แม่นทั้งกันแท้นี่บ่
ฮะ
นี่แม่
แม่นี่นะ
โอ้มลองย่างไปเบิ่งน่ะ
เออบ่เห็นยังขยับเลย
แม่นบ่ มันบ่ขยับเว้ยมันบ่แม่นดอก
อ๋อสูบมึงไม่
โอ้เห็นมันไปแล้วมันบ่
แมนเห็นบินหรอก
ท้องโต
แมนสองตัวบินไปพร้อมกันเลย
ไปท่านไปแล้วแหละสีหยัง
น้ำตาล
แม่นแหละท่านไป มันก็หากินในป่านี่แหละนี่นี่นี่ปลาย่าง
เอา มันมาจิกเขาบ่
นี่ ในป่าย่างในป่ามันป่ามันนี่มีตลอด มันเข้าไปอยู่
มันมาหาจิกเขากิน
แม่นอยู่ในป่าในดงแต่ว่ามันไปไกลมันไปได้ดอกเร็วกว่านกพวกนี้ ปีกแข็ง ถ้าแม่นได้เอามาต้มนี่คักคัก ไก่ป่า เป็นสัตว์หวงห้ามบอกเราพี่น้อง เดี๋ยวมาต่อเอาครับ เอาตัวผูมาต่อก็ได้
เออเอามาผสมกัน
อุ้ยเป็นปลาลูกได้ผักบุ้งน้ำครับผมหาอยู่หากินมานี่ ปลาคอ เดี๋ยวจื้อโอ้ยครับถึงหัวบ่
อือฮึ
เอา ไปพี่น้องครับผม